ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้จะเริ่มต้นมางานความสนุกแล้วตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเรามาในนามของ พี ซี Music ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราวง Blyss จะได้โชว์ร่วมกันค่ะ ก็ตื่นมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะมาเต้นติ๊กถูกเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกคนก็จะได้เห็นสดครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
ค่ะซึ่งพี่สมิธก็ไม่ยอมแพ้
ของผมของผมยังยังไม่ปล่อยเพลงให้ให้
เออ
ก็เชียร์อยากให้รอเชียร์ติ๊กถูกกับน้องๆครับ
อุ้ยไม่ต้องดูโชว์ของพี่สมิธด้วย
เอาพีแบบอันเนี้ยบอกอุบไว้ก่อนว่าเป็นโชว์ที่ที่ช่องอ่ะยังไม่เคยทำเป็นเป็นโชว์ที่คิดใหม่หมดเลย
เขามา
อยากให้ไปรอลุ้นว่าเป็นโชว์อะไร แต่ว่าไม่เคยเห็นแน่นอน
อ่าแต่ชุดน้องสมิธมันยังไงคะมันร้อนหรือมันยังไง
ก็ตูมครับก็ตูม
มันฮอตค่ะ
ใช่ที่นี่มันร้อนมันร้อน
พอพอกระชากนิดนึงให้แบบ
อ่ะคือว่ามีข้างในไม่มีใส่
ประมาณนี้
เออแต่ว่ามันเกี่ยวกับโชว์
มันเกี่ยวกับโชว์มันเป็นโชว์อาจจะมีแบบเครื่องดนตรีด้วย
อ่าค่ะเดี๋ยวมันเป็นอีสานหรือเป็นอะไรนะน้อง
มันเป็นอีสานฟิวชั่นมันมีอีสานแล้วก็สากล
เออ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะแบบว่าแฟนคลับมาเยอะมากแดดร้อนสู้ตายเลย
ใช
ใช่
่
ค่ะ ก็ต้องสู้กันว่าแดดหรือว่าเราจะฮอตกว่ากันเอ
เออ ว่าไป
อ
ก็คือคือจะบอกว่าแบบเอ่อแฟนคลับน่ารักมากคือมาตั้งแต่เที่ยงเลยมามากันเยอะมากแล้วปีนี้ผมรู้สึกว่าเป็นปีที่พิเศษตรงที่แบบคนเยอะจริงๆอ่ะเราเราขับรถเข้ามาแล้วก็แบบตื่นเต้นอยากจะทำโชว์ให้ทุกคนได้ได้ดูจริงๆก็ขอบคุณมากๆที่ที่มากันเยอะขนาดนี้
สมิธก็ลงสนามด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลงสนามด้วยโชว์เสร็จก็เตะบอลครับ
สี
สีน้ำเงินครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะทีมเราพี่โป๊
ผมได้กัปตันที่ที่พี่โป๊เป็นกัปตันปีแรกแล้วผมว่าพี่เขาเป็นกัปตันที่เก่งมากแล้วผมว่าภูมิใจที่ได้อยู่ทีมเขา
แล้วอย่างความพร้อมกัปตันเป็นยังไงบ้างหลังจากก่อนหน้านี้คือค่อนข้างหลายคนเป็นห่วง
เอ่ออย่างนัดซ้อมล่าสุดอะกัปตันก็ไม่ได้ลงเพราะว่า
ทำไม
เพราะว่ายังเจ็บอยู่แต่ว่าเหมือนเขาก็กัปตันเขาก็ save มาเพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะเลย
อ่าคิด
จะได้เห็นพี่โป๊ปเล่นยาว
อ่ะคิดว่ากัปตันเราสามารถสู้กัปตันที่มีได้ไหม
ๆกัปตันบอกว่าปีนี้ต้องแชมป์นะ
อ่า
แชมป์ไปฉลองไหนต่อ
ก็ที่นี่แหละ
ผู้จัดการทีมมีอัดฉีดยังไงบ้างถ้าถ้าทีมมันจะต้องเป็นแชมป์
เอ่อยังไม่ได้คุยกันแต่คิดว่าน่าจะอัดฉีดเยอะเพราะว่าพี่โป๊ปเป็นกัปตันปีแรกแล้วถ้าได้แชมป์ด้วยมันเอ้ยแล้วกัปตันผู้จัดการทีมเป็นพี่
พี่แอนหรือพี่เจ
เอ้ยพี่เจมส์ป่ะ
พี่แจ็คเป็นไหม
เออ
อ่ะแต่ว่าก็
แสดงว่ายืนยันว่าถ้าถ้าโชว์สมิธลงไปเราสามารถเห็นร่างทองเราได้เลยจาก
ได้นี่ผมก็ฟิตซ้อมแบบสองสามเดือนมาเพื่อวันนี้เลยนักนักเตะทุกคนด้วยครับเพราะว่าถ้าพูดถึงนักแสดงชายในช่องอ่ะทุกคนก็รอวันนี้
วันนี้คือปีที่แล้วเราก็นี่เหมือนกันใช่ไหมปีแล้วเราเราทาตัวใช่ไหม
ตัดตัว
เออปีนี้เห็นแน่นอนร่างทอง
ครับนิดเดียวนิดเดียว
สาวๆเชียร์ทีมไหนคะ
แน่นอนก็ต้องสีน้ำเงินค่ะ
ก็ถ้าไม่มีพวกเขาก็ก็ไม่มีวันนี้ไม่มีงานวันนี้
ค่ะ
สำคัญกับเรา
ก็สำคัญมากๆเรียกว่าเป็นกำลังใจที่กำกำลังใจหลักเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจซ้อมมาถึงขนาดนี้ค่ะเพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆถ้าไม่มีแฟนคลับก็แรงกำลังใจมันก็คงจะไม่ดีเท่านี้หรอก
แล้วในในในอนาคตเนี่ยเราเราตั้งใจที่จะสร้างคุณค่าอะไรของเราให้กับแฟนคลับบ้างไหมคะ
ถ้าส่วนตัวของผมผมผมกำลังทำเพลงอีสานอยู่ ซึ่งซึ่งมัน ผมอยากอยากดันความเป็นความเป็นอีสานหมอลำแล้วก็มีพิณ ผมว่า คำว่าหมอลำกับอีสานมันมันคือ original ของไทยที่ที่คนทั่วโลกอะยังไม่รู้แต่ผมว่าเหมือนผมก็ชอบแนวบลูชอบร็อกมา ฟังมาเยอะมากจนมาเจอหมอลำรู้สึกว่าอันนี้แหละคือแบบ จุดที่ ความเป็นไทยคือตรงนี้แหละผมก็เลยอยากเอาตรงนี้มานำเสนอเป็นเพลงก็อยากให้ลองฟังว่าเป็นเพลง
แล้วน้องๆล่ะคะ อยากสร้างคุณค่าอะไรให้กับแฟนคลับบ้าง
เราก็อยากเป็นความสุขให้แฟนคลับอะค่ะแบบ พวกเราวง Blyss ก็หมายความว่าแบบความสุขเราก็อยากมอบความสุขผ่านรอยยิ้มผ่านเพลงคอนเทนต์อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อนาคตเราก็จะมีเพลงปล่อยออกมาอีกเรื่อยๆด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าหนู
ค่ะใช่ต้องขอบคุณทุกกระแสตอบรับด้วยค่ะ
โอ้
พยายามน่ารัก
ที่ไปเต้นเต้นกันในกองใช่ไหม
ใช่ พี่หลิงหนีอ่ะ
แต่เขาเต้นได้แล้วนะ
ได้เหรอ
ทั้งคุณหลิงทั้งคุณรองเขาเต้นได้แล้วนะ
โอ้ย หนูหนูร้องผิดจังหวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูฝากติดตามหน่อยแล้วก็เต้นทิ้งท้ายในติ๊กถูกที่สมิธด้วยอ่ะ ฝากคนเชียร์หน่อยเชียร์
ฝากก่อนว่าฝากเราสามคนแล้วสมิธก็ฝากงานวันนี้
ได้ค่ะค่ะก็ฝากเพลง Verify ติ๊กถูกของพวกเราด้วยนะคะ สามารถชม เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ ซี เอส สาม Thailand Music แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชันสาม plus ค่ะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ พวกเราก็มีคอนเทนต์ค่ะไม่ว่าจะ TikTok Instagram สามารถพิมพ์ติ๊กหรือว่า cover เพลงพวกเราได้ค่ะ เพราะว่าเพลงพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นไวรัลอยู่สามารถมาติดตามกันได้นะ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปส่องกันค่ะ
แล้วก็ฝากติดตาม บี เอ ซี Music ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดเข้าไปดูใน YouTube ก็จะเห็นถึงความเป็นตัวเราในวง Blyss จะมีการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เราจะได้โชว์มาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะ
ฝากงานเรา
ก็เอ่อนอกจากผลงานเพลงของ บี ซี Music ก็อยากจะฝากงานฟุตบอลวันนี้ด้วยนะครับ รอดูพวกเราได้เลยทางช่องสามนะครับ วันนี้สี่โมงเย็นเปิดหน้าจอดูไว้เลยครับ ความสนุกรอคุณอยู่ครับ
ใช่แล้ว
เต้นหน่อยเต้นหน่อยติ๊ก
อะไร
ได้
อ่าได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมนะคะ มาหนึ่งสองสามแม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารักพ่อก็ทักว่าเธอแสนดี พี่ก็บอกมาว่าคนนี้แหละที่เขากับเรา คอยดูแลกันแบบไม่พัก ไม่ให้รักก็คงจะยากจริงๆ เพราะทุกสิ่งที่เป็นเธอติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกสุดขอเลย
ต่อน้องเพิ่มเลยค่ะ
แม่